สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะพี่ตั๊กน้อง โอ้โหสนดังมากน้อง
จินบี
วันนี้นะคะพวกเรานะคะพามาบนเตียงนอนแบบนี้เพราะว่าจะรีวิวอะไรเอ่ยชินบี ตุ๊กตามีกลิ่นหอมนะคะ ตัวใหญ่มากโอ้โห ตัวสนบอกว่ารีวิวตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆตัวนี้นะคะมันมีกลิ่นหอมนะคะแบรนด์นี้เขาทำออกมาแบบมีกลิ่นหอมนะคะเป็นเจ้าแรกด้วยนะคะที่ทำตุ๊กตาออกมาเป็นกลิ่นขนมกลิ่นช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะคะคือหอมมาก
มันมีกลิ่นผลไม้ด้วยนะคะ
โอ้โห มีกลิ่นวานิลามีกลิ่นพวกช็อกโกแลตกลิ่นอะไรอีกชินบี
มีกลิ่นกล้วยด้วยค่ะ
โอ้มีกลิ่นกล้วยด้วยเหรอ
แล้วก็จะมีกลิ่นอื่นๆอีกมากมาย
โอ้โหดูสิคะเด็กๆเห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะฟัดมันแบบฟัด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 นะคะเพราะว่ามันนุ่มมากนุ่มจริงๆค่ะทุกคนคือนุ่มแบบ ตั้งแต่พี่ตั๊กซื้อตุ๊กตามาให้เด็กๆเล่นนะคะไม่เคยเจอแบรนด์ไหนที่มันนุ่มเด้งขนาดนี้จน อดใจไม่ได้ที่จะเอามารีวิวดูสิคะใครเห็นใครก็อยากจะกอดนะคะตัวเล็กๆก็น่ารักนุ่มมือมากแถมยังหอมยิ่งดมยิ่งกอดก็ยิ่งหอมนะ อันนี้เหรอ ตัวเท้ามันไม่รู้ว่ากลิ่นหอมมาจากตัวเกล็ดที่เท้ามันหรือเปล่านะคะมันเป็นเกล็ด โอ้โหตื่นเต้นมากมันหอม
มันมีชื่อมาให้มันด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวันเกิดด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เขามีการ์ดด้วยนะคะไหนการ์ดทีบี
การ์ดน้องสนนั่งทับหรือเปล่า
เอานั่งทับหรือเปล่า โอ้โห ตัวนี้นะคะน้องๆเขาก็จะมีการ์ดห้อยคอมานะคะเพื่อที่จะบอกว่าไอ้ตัวที่เราซื้อมามันชื่ออะไร เกิดเมื่อไหร่แล้วก็มีกลิ่นอะไรนะคะเจ้าตัวนี้ชื่อบ๊อบบี้
กลิ่นช็อกโกแลต
นี่ บ๊อบบี้มีชื่อติดตรงไหนนี่ไงตรงป้ายคอมันนะคะบอกว่าชื่อบ๊อบบี้แล้วก็ตรงป้ายนี้ก็บอกเลยว่าบ๊อบบี้มีกลิ่นช็อกโกแลต
ตัวเล็กๆมันจะติดที่หูนะ
นุ่มมากนุ่มจริงๆโอ้โหเอาสวนนั่งสิ
ตัวเล็กๆจะติดที่หู <laughs>
ชีวิตวุ่นวายมาก ตัวนี้นะคะน้องๆพี่ตาซื้อมาในราคา950 บาทตัวใหญ่มากนะคะ โอ้โห
วันนี้ดีใจใหญ่
อดไม่ได้ที่จะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเพราะว่ามันหอมมากพอแล้วเขาเห็นแล้ว เขาเห็นแล้วไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นแล้วได้ สำหรับใครนะคะที่อยากสัมผัสตุ๊ก ตานุ่มที่สุดแบบนี้แล้วก็หอมที่สุดแบบนี้นะคะพี่ตั๊กได้ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะคะ ว่าเข้าไปที่เพจไหนนั่นก็คือเพจ Rain Flower นะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะ กลิ่นหอมของเขานะคะเขาบอกว่าไม่อันตรายนะคะ ปลอดภัยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่และคนท้องเลยทีเดียวคือ ดูสิทุกคนมันนุ่มมาก
กลิ่นมันมีหลายกลิ่นมากเลยค่ะ
มีหลายกลิ่นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นสับปะรดกลิ่นอะไรโอ้โหเยอะตามนี้เลย
กลิ่นผลไม้ก็มีนะคะ
ตามนี้เลยมีทั้งตุ๊กตาหมาตุ๊กตาแมวตุ๊กตาลิงอู้เยอะมากดูสิทุกคนเข้าไปดูด้วยนะ มีทั้งแบบตัวเดี่ยวๆมาเป็นเซตตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็เป็นแบบครอบครัวเป็นเป็ดเป็นอะไรโอ้โหเยอะมากแล้วก็คือมันนุ่มแบบสุดๆไปเลย คลิปนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ มาจากไหนเนี่ยคลิปนี้ลาไปก่อนนี้น้องสนไปก่อนบ๊ายบาย เขาไม่อยากลาจะลามีอะไรไหมบ๊ายบา
ลา
ย